อ่ะเพลงช้าคุณแม่ขอมาตั้งแต่ช่วงแรกเลยก็คือนานเท่าไหร่ก็รอจัดให้ครับ เพลงเศร้าต้องมีสมาธิ
เมื่อไรเธอจะกลับมา เมื่อไรนะ ฉันจะได้เจอ รอคอยเพียงแต่เธอ กลับมาหา ฉันอีกสักที เธอก็รู้ ดี ว่ามันเหงา สักเท่าไหร่ เมื่อตอนเธอจากไป ไกลจริงหนอ เธอสั่งให้รอ ฉันก็รอ ยังมีจุดหมาย และไม่มีใคร ทำให้ใจ เธอเปลี่ยนไปแน่นอน ถึงจะเหน็บหนาว เพียงใด ไม่ทำให้เธอใจอ่อน ถึงแดดเริ่มร้อนขอเพียงเธอรักกัน นานเท่าไร ก็รอ รูปเธอตั้งอยู่หัวนอน และใต้หมอน ก็มีอีกหนึ่งใบ หน้าห้องน้ำนั่นไง ถ่ายคู่ฉัน วันเลี้ยงส่งเธอ เธอก็รู้ ดี ว่ามันเหงา สักเท่าไหร่ ตอนเธอจากไป ไกลจริงหนอ เธอสั่งให้รอ ฉันก็รอ ยังมีจุดหมาย และไม่มีใคร ทำให้ใจ เธอเปลี่ยนไปแน่นอน ถึงจะเหน็บหนาว วเหงาเพียงใด ไม่ทำให้เธอใจอ่อน ถึงแดดลมร้อนขอเพียงเธอรักกัน นานเท่าไรก็รอ เธอสั่งให้รอ ฉันก็รอ ยังมีจุดหมาย และไม่มีใคร ทำให้ใจ เธอเปลี่ยนไป แน่นอน ถึงจะเหน็บหนาวเหงาเพียงใด ไม่ทำให้เธอใจอ่อน ถึงแดดลมร้อนขอเพียงเธอรักกัน นานเท่าไรก็รอ ถึงแดดลมร้อนขอเพียงเธอรักฉัน นานเท่าไร ก็รอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับหวานหวานซึ้งซึ้ง เพลงนี้เพื่อนผมสองคนอินมาก ขอจับมือหน่อยครับพี่ จับมือหน่อยครับพี่ เราก็นอนฟังอยู่ด้วยกันใช่ไหมเพื่อน ต่อจับให้หน่อยต่อจับทำไมโบ อ๋อโอเคโอเค เอาจับแทนแม่ได้ได้ได้ เราจับให้แม่หน่อยสิอ่ะจับให้แม่ จับจับจับ จับจับ อ่า เริ่มหนักขึ้นทุกวัน จับมือแบบบลูทูธ เดี๋ยวสักเพลงหนึ่งสักเพลงไม่รู้เพลงไหนจะลงไป ไล่จับมือ แต่ว่าหนูขอร้องว่าอย่าเบียดกันแค่นั้นนะหนูขอแค่นี้ ไม่จริงอ่ะ ไม่จริงอ่ะไม่จริง เหยียบกันนั่นแหละครับระวังคนเป็นตาปลาควรระมัดระวังในการเดินครั้งนี้นะครับและก็เล็บขบด้วยเนาะ